หนูสุรศักดิ์ทยอยวาดภาพศิลปะเตรียมจัดแกลเลอรี่เปิดประมูลหาเงินทำบุญวัดพระบาทน้ำพุ แต้วณฐพรและครอบครัวทำบุญครบ 50 วันของการจากไปของคุณพ่อ ฟังสดเพลงประกอบลองของซีรีส์จากซีวีภาวิดาพร้อมคุยกับฟลุกพงษ์พัฒน์ชวนหลอนต่อ EP 7 ติดตามพร้อมข่าวอื่นๆได้กับพิธีกรลูกแก้วกรกมลได้ในรีวิวบันเทิงวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รีวิวบันเทิงนะคะวันนี้พบกับลูกแก้วกรกมลค่ะเริ่มต้นข่าวแรกไปที่เรื่องราวดีๆของนักแสดงรุ่นใหญ่อาหนูสุรศักดิ์กันก่อนเลยนะคะล่าสุดก็มีการซุ่มค่ะสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะคะเพื่อที่จะรวบรวมเปิดเป็นแกลเลอรี่ค่ะแล้วก็ให้ประมูลกันนะคะหาเงินไปช่วยทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุค่ะ ในงานบวงสรวงละครสายลับลิปกลอสเมื่อวานนี้นะคะทีมข่าวของเราก็ได้เจอกับอาหนูสุรศักดิ์ค่ะซึ่งคุณอาก็ได้เปิดเผยกับเราว่าตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงทยอยวาดและก็สร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะคะซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในความสามารถและงานอดิเรกที่คุณอาถนัดค่ะหลายคนไม่รู้ว่าคุณอาเนี่ยเป็นศิษย์เก่าเพาะช่างด้วยรุ่นเดียวกับศิลปินแห่งชาติอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้อาหนูวาดได้ประมาณ 60 ภาพแล้วและตั้งใจว่าถ้าหากว่าได้ครบ 100 ชิ้นงานเมื่อไหร่เนี่ยก็จะนำมาจัดเป็นแกลเลอรี่ค่ะแล้วก็เปิดให้แฟนๆได้ร่วมประมูลกันเพื่อนำรายได้ไปร่วมทำบุญกับทางวัดพระบาทน้ำพุนะคะไปฟังเสียงของอาหนูกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้เขียนรูปทำงาน abstract อยู่ได้เกือบ100ภาพแล้ว ก็เลยเกิดไอเดียว่าเดี๋ยวเราไปเปิดการแสดงปลายเดือนพฤศจิ ไปเปิดการแสดงแบบเป็นนิทรรศการไปเลย แล้วพ่อก็มีความตั้งใจว่าเงินจำนวนนี้ที่ขายได้จะถวายหลวงพ่ออลงกรณ์วัดพระบาทน้ำพุทั้งหมด ก็จะเชิญลูกๆนักแสดงอะไรพวกนี้ให้ไปช่วยกัน แล้วก็ถ้าเห็นภาพไหนถูกใจก็ ร่วมทำบุญกันไป แต่จริงๆแล้วคิดว่ามันเป็นงานที่ใครก็ดูได้ สามารถจินตนาการไปหลายๆด้านได้ ก็เลยเกิดไอเดียว่า เราลองทำแล้วเราไปขายนะ จัดแสดงขายเอาเงินไปทำบุญดีกว่า ก็ได้ทำบุญอีกปีหนึ่งครับ
เอาเป็นว่าถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะคะเราจะมาเป็นสื่อกลางร่วมบอกบุญนะคะในการจัดแกลเลอรี่การกุศลครั้งนี้ของอาหนูอีกทีนะคะ และค่ะต่อไปเราก็ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องแต้วและครอบครัวค่ะที่ล่าสุดก็ได้ไปร่วมกันทำบุญหลังครบรอบ 50 วันการจากไปของคุณพ่อค่ะ โดยน้องแต้วได้ลงภาพในอินสตาแกรมนะคะในขณะที่เธอและครอบครัวได้ร่วมกันทำบุญเลี้ยงพระค่ะที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณพ่อนรงค์เตมีรักษ์ในโอกาสครบรอบ 50 วันที่ท่านได้จากไปค่ะซึ่งจากภาพจะเห็นว่านอกจากครอบครัวและญาติแล้วนะคะยังมีหนุ่มนายประไนค่ะไปร่วมบุญแล้วก็เคียงข้างให้กำลังใจน้องแต้วอยู่ไม่ห่างด้วยเช่นกันรีวิวบันเทิงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับน้องแต้วและครอบครัวมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดกับรายการเกมแจกรถนะคะเพราะว่าแจ็คพอตแตกอีกแล้วค่ะ แม้กติกาจะง่ายแสนง่ายนะคะ แค่ตอบคำถามให้ถูกแล้วก็เลือกกุญแจรถที่ใช่ ถ้าสตาร์ทติดก็รับรถยนต์กลับบ้านไปได้เลยค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าน้อยครั้งมากนะคะ ที่จะมีผู้เข้าแข่งขันพกดวงฝ่าด่านต่างๆ ไปจนถึงขั้นนั้นได้ และล่าสุดเหตุการณ์แจ็คพอตแตกครั้งที่ 2 ในรายการก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ โดยเทปนี้นะคะเป็นการแข่งขันระหว่างทีมจากทางบ้านคือคุณป๊อปและคุณเพชรที่มาตอบคำถามแข่งกับ 2 นักแสดงหนุ่มอย่างโบ๊ทธาราและแชมป์ชนาทิพย์ค่ะ กับคำถามที่ว่าประเทศไหนมีค่าแรงขั้นต่ำสูงกว่ากัน ว่าแต่สุดท้ายแล้วทีมไหนจะทำแจ็คพอตแตกนะคะ คว้ารางวัลรถมิตซูบิชิมิราจมูลค่า 619,000 บาทไปครองได้สำเร็จ เปิดช่อง 3 ยาวๆเลยค่ะ แล้วก็ติดตามกันได้ในรายการเกมแจกรถเวลา 17:30 น.วันนี้ค่ะ ส่วนทุ่มครึ่งวันนี้เหล่าเมียจ๋าทั้งหลายห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะจ๊ะกับกิจกรรมแฟนมีตกรี๊ดออนไลน์กับหนุ่มไม้วริศค่ะ เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่มีการเรียกร้องให้จัดงานแฟนมิทติ้งมาเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะสำหรับไม้วริศยิ่งหลังจากละครเมียอาชีพออกอากาศไปเนี่ยแฟนๆก็หวีดหนุ่มไม้กันหนักมากเลย วันนี้นะคะทาง Search Entertainment จัดให้แล้วค่ะ กับกิจกรรม First Online Fan Meeting ไม้วริศ Wife Time นั่นเองนะคะ แฟนคลับของหนุ่มไม้ห้ามพลาดติดตามกันได้ ดูฟรีแบบสดๆ วันนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งทางแฟนเพจ Facebook CS3 Concert ได้เลยค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าไปฟังเพลงประกอบซีรีส์สดๆเลยนะคะ จากน้องซิวีพร้อมกับพูดคุยกับตัวแทนนักแสดงนะคะ น้องฟลุกที่มาชวนหลอนกันต่อใน EP 7 กับซีรีส์ลองของนั่นเองค่ะ
โดยเวชพงษ์โอสถ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรีวิวบันเทิงนะคะผู้ชมค่ะและตอนนี้ลูกแก้วอยู่กับนักร้องเสียงทรงพลังค่ะ น้องซิวีนะคะ และนักแสดงหนุ่มของเราจากลองของซีรีส์น้องฟลุกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห กระแสตอบรับนี่คือดีแล้วก็ปังมากๆในทุก EP เลยทีเดียว
ครับ
อ่ะให้น้องฟลุกแนะนำตัวเองก่อนว่าเล่นเป็นใครบทบาทเป็นยังไงบ้าง
ครับผม สวัสดีครับ ฟลุ๊คพงศพัฒน์รับบทเป็นเบรฟครับผม
ค่ะ character เป็นไงฮะ
character ก็จะเป็นหนุ่มเพลย์บอยครับ สาวๆกรี๊ดเป็นแบบหนุ่มฮอตในทีมเชียร์ลีดเดอร์ครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นไงคะ จริง ๆ แล้วเราเป็นคนอย่างนั้นไหม
จริง
คำถามนี้คือมีทุกรายการ
ๆ อย่ายิ้มอย่ายิ้มเดี๋ยวคนดูเขาดูออก
เอาเหรอโอเคนี่ไง
ไม่เป็นครับไม่เป็นไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับ
ไม่เป็น อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้แบบการแสดงเยอะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ เราต้องศึกษาตัวละครตัวนี้เยอะพอสมควรครับและด้วยบทบาทที่แบบ
อืม ค่ะ
มันห่างไกลตัวแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรไสยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยฮะต้องทำการบ้านเยอะมาก
ค่ะ เดินทางมาถึง EP 7 แล้วกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกอาทิตย์เลยครับ
ชื่นใจไหมเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรา
โอ้โห ก็จริง ๆ ตอนทำงานเราเหนื่อยมากแต่พอแบบ
ค่ะ
ผลงานเราออกมาอย่างเงี้ย มันทำให้เราแบบความเหนื่อยนั้นหายออกไปเลย
ชื่นใจเลย
ชื่นใจเลยครับ
ค่ะ
แต่ยิ่งแบบเนเน่ คู่เล่นของผมเนี่ยเขาแบบเดบิวต์ที่จีนแล้วอย่างเงี้ยก็จะมีแฟนคลับต่างประเทศด้วยครับผม
ค่ะ แห่แหนกันเข้ามายิ่งใหญ่ไปเลย
ใช่ครับ
พูดถึง EP 7 กันบ้าง EP นี้ชื่อว่า
คืนจันดับครับ
ซึ่งมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างคะใครตายคะนี่ถามลอยๆถามลอยๆเผลอๆแล้วจะพูดออกมา
ไม่ได้นะ ถามอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้นะไม่หลุดเนาะ
เลิกลักเลยนะคะเลิกลักเลย
ไม่ได้ครับไม่ได้
เอาจริงใครมาสัมภาษณ์กับพี่ตายหมดเลยนะในเรื่องอ่ะ
เอาเราตายยังเราตายยัง
อ้าว อันนี้ด้วย
เดี๋ยว
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นพอแดนร้องเพลงประกอบเราบอกไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยครับไม่ได้ก็
นิดนึง เรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหนสักนิดเล็กน้อย
เรื่องตอน EP 7เนี่ย
ค่ะ
พวกแดนกับลิลินน่ะ มาบอกว่าแบบแพรวาเขาทำอะไรไว้บ้างซึ่งเราก็ต้องระวังตัวละ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับเบรฟแล้วก็เอย่าก็รอติดตามชมครับผมน่าทำให้มีพิรุธอีกแล้ว
ล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกนะ ยังไงก็รอติดตามกันได้นะคะกับลองของซีรีส์วันอาทิตย์ 22:48 น.
ครับผม
พูดถึงนักร้องทรงพลังของเราบ้าง
ค่ะ
มันต้องเป็นเธอเท่านั้นแหละเพลงนี้
<laughs> ใช่ค่ะก็
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร้อง
ดีใจค่ะ เพราะว่าเป็นการร้องเพลงประกอบซีรีส์ที่เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเราไม่เคยร้องอะไรที่มันแบบ
ค่ะ
ดูมีความน่าค้นหาความลึกลับ ใส่ความแค้นอะไรเข้าไปขนาดนี้
inner มันต้องเป็นยังไงน้องซีวีอธิบายหน่อย
คือเราเป็นตัวแทนของแพรวาซึ่งเป็นตัวเอกของในเรื่องนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เขาเนี่ยจะโดนบูลลี่มาตลอดจากเพื่อนร่วมทีมจากรุ่นพี่อะไรอย่างงี้ก็แย่งกันเป็น center อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องถ่ายทอดจุดนั้น เพลงก็คือชื่อว่าเพลงอยากให้รู้สึก ก็คือ โดนมากันโดนกระทำอย่างเดียว แล้วก็รู้สึกแบบเจ็บจนแบบตายทั้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขารู้สึกบ้างว่าการที่เราจะสู้ต่อกับเขาเนี่ย
ค่ะ
ให้เขาได้รู้สึกว่าเราเคยผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงหน้าเริ่มอาฆาตแค้นแล้วนะ
ใช่
มันอินกับเพลงใช่ไหม
ขนลุก
มันอินกับเรื่องตัวเองด้วย
เลยถ่ายทอดออกมาได้ดีเลยทีเดียว
ใช่ใช่
ฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าทั้งเพลงแล้วก็ซีรีส์ให้ติดตามกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ อยากให้รู้สึกค่ะ ฟังทุกแพลตฟอร์มได้แล้วค่ะ
ครับผมฝากลองของซีรีส์ด้วยนะครับผมทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่ม 48 นาทีครับทางช่อง 3 กด 33 ครับผมซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีรีรันนะครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องดูสดฟินสุดกันไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วใครตาย เนียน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 เห็นไหมลอกแรกลอกแรก
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
ลอกแรกอีกแล้วเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเราเนี่ยจะต้องลากันไปด้วยเพลงเพราะๆของน้องซิลวี่เลยนะคะกับเพลงที่มีชื่อว่าอยากให้รู้สึกจะเพราะแล้วก็กินใจขนาดไหนลากันไปกับเพลงนี้ได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณน้องสองคนมากที่เกียรติมาร่วมรายการกับเราขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ติดตามฟังเพลงกันได้เลยค่ะ